รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ
ย้อนรอยถ่ายรูปสุดชิคสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกในประเทศไทย สัมผัสแนวคิดและมุมมองคุณหมอผู้เป็นด่านหน้า ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กับภารกิจเพื่อชีวิตคนไทย และพบกับเมนูสุขภาพแก้ช้ำในวิธีทำแสนง่าย กับเมนูแกงคั่วใบบัวบกหมูสามชั้น
รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาวิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันทุกวันอาทิตย์เวลาสบายๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้านะคะ มาพร้อมกับความสุขและความเพลิดเพลินในวันหยุดพักผ่อนของคุณค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวยของเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่สะพานพระรามหกกรุงเทพไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และที่น้ำทิพย์ยืนอยู่ตอนนี้นั่นก็คือสะพานแห่งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะถูกลืม เนื่องจากยุคสมัยและกาลเวลาที่เปลี่ยนไป วันนี้น้ำทิพย์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักเรื่องราวของสะพานแห่งนี้กันค่ะ สะพานพระรามหก เป็นสะพานรถไฟ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทย เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเชื่อมฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาให้ติดต่อกัน ประกอบด้วยสะพานเหล็ก ห้า ช่วง ส่วนหนึ่งเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ให้รถยนต์ทุกชนิดวิ่งผ่าน อีกส่วนหนึ่งเป็นทางรถไฟ พร้อมทางเดินเท้าสองด้านค่ะ
เคยมีสงครามครับ
ก็ได้ข่าวว่ามีสงครามอ่ะเขาทิ้ง ทิ้งทิ้งแล้วสะพานมันขาด
ตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
แต่ว่าป้ารู้ว่าบ่อระเบิดยังอยู่ใต้ตรงนี้อยู่ เพราะโดนระเบิดสามลูกไม่ลงเลยสักลูกหนึ่ง
ในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานได้ถูกกองทัพสหรัฐและอังกฤษทิ้งระเบิดลงอย่างหนัก จนทำให้ช่วงกลางสะพานขาดลงในที่สุดเนื่องจากพิษของสงคราม แต่หลังจากนั้นไม่นานสะพานก็ได้ถูกซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติเมื่อสงครามสงบลงค่ะ เมื่อกาลเวลาและยุคสมัยเปลี่ยนไป การจราจรบนสะพานเริ่มหนาแน่นขึ้น ทำให้มีแนวคิดแยกถนนออกจากสะพานรถไฟ พื้นถนนบนสะพานเดิมถูกปรับให้รองรับทางรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทาง ทำให้สะพานแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการนั่งรถไฟสายใต้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ หากใครอยากมาย้อนอดีตเหมือนน้ำทิพย์ในยุคโควิดแบบนี้ ก็อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากนะคะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ทรงคุณค่า เป็นด่านหน้าสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในสายวิชาชีพ ที่เกิดจากแรงบันดาลใจในวัยเยาว์เป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร วิริยะอุตสาหะ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง จนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสง่างาม จบการศึกษาปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก สูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ประกาศนียบัตรหลักสูตรการพัฒนาการจัดการรุ่นที่ สี่สิบเก้า สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ประกาศนียบัตรโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับสากล หลักสูตร Leadership for Hospital Administrator และหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ด้วยองค์ความรู้อันเต็มเปี่ยมในสายวิชาชีพทางการแพทย์ บวกกับความสามารถด้านการบริหาร วันนี้ท่านจะมาสะท้อนให้เราได้เห็นถึงมุมมองของคนเป็นด่านหน้า ตัวจริงเสียงจริง ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อร่วมสร้างกำลังใจ ส่งผ่านความรักและปรารถนาดี สู่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ เพื่อรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันให้ได้ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปอครับ
ค่ะเป็นการสัมภาษณ์พิเศษจริงๆนะคะ ยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอแบบ video conference ต้องขอประทานโทษที่ไม่ได้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
ผมยินดีครับก็เข้ากับวิธีการแบบใหม่
ค่ะคุณ
New Normal นะครับผม
ก่อนอื่นขออนุญาตเลย เรียนถามเรื่องชื่อคุณหมอก่อนเลยค่ะ คุณหมอชื่อเท่มากเลย ชื่อคุณหมอพฤหัสแปลว่าอะไรและมีที่มายังไงคะ
ครับจริงๆพฤหัสเนี่ยนะครับก็เป็นทางคุณย่านะครับที่เป็นผู้ตั้งให้นะครับก็ง่ายๆเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เกิดวันพฤหัสด้วยเลยนะครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นใครมีชื่อที่เก๋และเท่แบบนี้นะคะ แล้วตอนเด็กๆ เด็กชายพฤหัสเป็นยังไงคะ
ครับก็คงเป็นเหมือนเด็กทั่วไปนะครับจริงๆผมเกิดแล้วก็เติบโตที่จังหวัดปทุมธานีที่รังสิตนี่เลยด้วยนะครับคือรังสิตเนี่ยก็มีมีของขึ้นชื่อเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับทางคุณพ่อเองนะครับก็ในสมัยวัยหนุ่มเองเนี่ยนะครับก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละครับดำเนินการเรื่องของการเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกๆของของอย่างผมเป็นคนโตนะครับห้าคนนะครับในในพี่น้องทั้งหมดเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วทำไมถึงมีความคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นคุณหมอล่ะคะ
จริงแล้วเนี่ยก็เคยเรียนถามคุณพ่อว่าเอ๊ะทำไมหลังจากเกิดมานะครับที่ว่าคุณย่าตั้งชื่อให้เนี่ยคุณย่าท่านก็เสียไปท่านก็บอกว่าเนี่ยจริงเสียไปโดยที่ท่านน่ะตอนที่เสียจากคุณย่าเองเนี่ยอายุสี่สิบเศษสี่สิบห้า สี่สิบหกเองนะครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการดูแลรักษาเรื่องของสุขภาพเนี่ยอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจครับเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นนะครับเมื่อมีแรงบันดาลใจงั้นเราก็ค่อนข้างที่จะขยันพอสมควรนะครับได้มาเรียนในกรุงเทพก็อยู่ที่โรงเรียนสุขุลาวิทยาลัยที่สะพานพุทธนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือสิไปสะพานพุทธเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากนะฮะสมัยก่อนเราก็นั่งนั่งรถเมล์ไปนะครับตื่นแต่ตีสี่ครึ่งนะครับตีห้าขึ้นรถเมล์นะค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้ขึ้นมาพอสมควรทีเดียวเหมือนกันครับผมคิดว่าเป็นความโชคดีที่ได้ผมได้เรียน
อ๋อ เรียก ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในต่างจังหวัดด้วยนะครับก็คือเมื่อเราเข้าไปที่สวนกุหลาบวิทยาลัยที่สะพานพุทธแล้วนะครับเราก็เรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมที่พญาไทนะครับในม สี่ ม ห้า นะครับแล้วก็ได้มีสอบเทียบได้นะครับก็ได้สอบเทียบไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งผมเข้าไปในมหาวิทยาลัยขอนแก่นในตอนนั้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็เรียนจนถึง
อืม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ ชีวิตที่ผ่านมาเนื่องจากประสบการณ์ที่ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เห็น
ค่ะ
ภาพชีวิตความเป็นจริงสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของการเข้าถึงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขหรือว่าการเรียนเองใน ในในต่างจังหวัดของเมืองไทยก็ยังคงมีปัญหาหรือมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่มากนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่หล่อหลอมนะครับในส่วนตัวของผมเองนะครับเมื่อประกอบกับพื้นฐานของเรานะครับซึ่ง ไม่ได้เป็น คนที่อยู่ในครอบครัวที่จะพอเหลือกินเหลือใช้อะไรนะครับแล้วก็มีความพยายามแล้วก็ไปพบกับเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคต่างๆในทางต่างจังหวัดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในตอนที่ปีสองนะครับเราเรียกว่าไปออกเวชศาสตร์ชุมชนนะครับก็ทำให้รับรู้รับทราบปัญหาต่างๆนะครับของชาวบ้านจริงๆผมเข้าใจว่าในเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับบวกกับเรื่องของความพยายามเนี่ยนะครับน่าจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับ ก็จะอยากจะให้กำลังใจทุกท่านนะครับใน เรื่องของความพยายามนะครับแล้วความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็การตั้งค่าเป้าหมายว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกท่านนะครับในส่วนของสติปัญญาอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนมีความฝันแล้วก็มีความพยายามที่จะดำเนินการตามความฝันนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้นะครับ
ค่ะ
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้ว น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ หากใครฝันอยากจะเป็นคุณหมอเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ก็สู้ๆเลยนะคะ ขอเพียงมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อ ก็จะประสบความสำเร็จดังเช่นคุณหมอได้ค่ะ โดยเฉพาะในวันนี้ คุณหมอยังนำความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพทางการแพทย์ มาผนวกเข้ากับการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพในองค์กร นั่นก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลที่ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ เราไปติดตามให้กำลังใจคุณหมอกันต่อเลยค่ะ
ในปัจจุบันก็ มีการที่จะดูแลนะครับน้องๆหรือว่าลูกน้องต่างๆภายในองค์กรประมาณสัก สี่พัน คนนะครับเราก็เห็นจริงๆค่านิยมนี้เลยนะครับว่าเรื่องของการที่จะมีความพยายามมีความตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกท่านมีโอกาสในการประสบผลสำเร็จสูงมากอยู่แล้วนะครับก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นนะครับว่าสิ่งที่เราวาดฝันไว้เนี่ยตอนนี้เป็นจริงแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพื่อเรียนแพทย์ปีสองเก้านะครับแล้วก็จบในปีสามห้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือตอนจบแล้วเนี่ยก็ถือว่ารับราชการเลยนะครับที่มหาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ก็เรียนต่อด้วยจนถึงปีสามเก้านะเมื่อจบปีสามเก้าเนี่ยได้เป็นทางหมอทางด้านสูตินรีเวชกรรมแล้วนะครับก็เดินทางมารับราชการต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ได้เรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็ทำงานอยู่กับที่ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับก็จริงๆแล้วก็ทำงานแพทย์เรื่องของทางสูตินรีเวชเนี่ยนะครับอยู่ตั้งแต่ปีสามเก้านะครับจนถึงประมาณปีห้าสิบนะครับตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีทาง พี่นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการในขณะนั้นเนี่ยนะครับท่าน คณะ ขอกล่าวอ้างว่าท่านท่านล่วงลับไปแล้วนะครับท่านรองศาสตราจารย์ นายแพทย์สุภชัยทิติอาชาคุณนะครับก็ได้มาชวนผมนะครับว่า เรามีความสนใจในเรื่องของการดูแลเรื่องของการบริหารจัดการไหมนะครับผมก็ ตอนนั้นก็มีความสนใจก็คิดว่าน่าจะนะครับทำให้เกิดประโยชน์ในส่วนของภาพรวมแล้วก็ ช่วยเหลือหรือว่าดูแลเรื่องของประชาชนเนี่ยได้ได้ในเชิงนโยบายนะครับได้มากขึ้นกว่าการที่เราเป็นแพทย์ที่เป็นสูตินรีแพทย์ที่ค่อยๆช่วยผู้ป่วยทีละรายทีละรายได้นะครับก็เลยตอบตกลงท่านไปว่าตั้งแต่ประมาณพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็มาเป็นตอนนั้นว่าเป็นรองผู้อำนวยการ ก่อนนะครับแล้วก็ได้ดูแลเรื่องของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับจนจนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ แล้วย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปลายปีเลย สองพันสิบเก้า ค่ะ เมื่อมีโควิด อู่ฮั่นเกิดขึ้นที่จีน แล้วท้ายที่สุดประเทศไทยเผชิญกับปัญหาโควิด สิบเก้า อยากจะทราบความรู้สึกจริงๆในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอเป็นด่านหน้า วินาทีที่ทราบว่ามีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ตอนนั้นคุณหมอคิดอะไรคะ
ก็จริงๆตอนนั้นผมก็ได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็เราก็จัดการในเรื่องของแพทย์ในเรื่องของทางสาขาต่างๆแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลแล้วก็ในเรื่องของชุมชนต่างๆแล้วด้วยในขณะนั้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับเรื่องของความรู้ตอนนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงจำกัดของแต่ละท่านนะครับก็ตัดสินใจที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งในเรื่องของวอร์รูมมาในโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าในตัวนี้ก็จะประกอบด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเรื่องการควบคุมโรคติดเชื้อนะครับเรื่องของคุณพยาบาลนะครับสาขาต่างๆนะครับแม้กระทั่งทางด้าน แพทย์ทุกสาขาที่มีความเกี่ยวข้องนะครับถ้าทุกท่านจำได้นะครับเมื่อเข้ามาตอนเดือนมกรานะครับก็จะเกิดเรื่องของความวิตกกังวลแล้วก็ก็ความหวาดกลัวในทั้งหมู่ประชาชนแล้วก็แม้กระทั่งก็ต้องยอมรับนะครับในกลุ่มแพทย์และพยาบาลเองเนื่องจากเป็นโรคใหม่ตอนขณะนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของความวิตกกังวลแล้วก็ความกังวลความกลัวในเรื่องของการปฏิบัติงานที่จะติดเชื้อนะครับนั้นหน้าที่เราหลักในตอนนั้นที่การระบาดยังไม่สูงนะครับก็คือในเรื่องของการให้ความรู้นะครับแล้วก็เตรียมในเรื่องของการป้องกันนะครับก็ทางธรรมศาสตร์เองก็เป็นผู้ที่พูดขึ้นมาช่วงต้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งหน้ากากอนามัยทั้งเรื่องของชุดต่างๆที่มีความขาดแคลนนะครับก็เรื่องของการให้ความรู้ทั่วไปด้วยกับประชาชนกับบุคลากรแล้วก็เรื่องของ
อืม ค่ะ
การป้องกันครับ
ตอนที่คุณหมอเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ คุณหมอมีนโยบายหลักอย่างไรที่จะมุ่งหน้าดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนค่ะ
ก็จริงๆเรื่องของความทั่วถึงนะครับแล้วก็ความเท่าเทียมเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยหลักของระบบสุขภาพของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์จริงเราก็มีภารกิจหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของการดูแลแบบ ตติยภูมินะครับชั้นสูงนะครับก็คือว่ารับส่งต่อจากในจังหวัดต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแปดจังหวัดในเขตสุขภาพที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
เป็นในเชิงนโยบายว่าเราเนี่ยจะรับส่งต่อนะครับเคสที่เกินศักยภาพของโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่สี่เนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทั่วถึงที่สุดนะครับ
ค่ะ แปด จังหวัดนี่มีจังหวัดอะไรบ้างคะ
ครับก็มีทั้งในส่วนของจังหวัดปทุมธานีเองนะครับนนทบุรีนะครับนครนายก สระบุรีอยุธยานะครับสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีนะครับลพบุรีปทุมธานีด้วยนะครับแล้วก็ตัวอยุธยาแล้วก็สุดท้ายเลยที่คิดว่ามีความสำคัญไม่น้อยหน้าไปกว่ากันก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งตั้งแต่เปิดมาวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยทางศูนย์ของเราเนี่ยก็ดำเนินการฉีดวันละประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามพัน ท่านเนี่ยได้มาเกือบตลอดนะครับ จนถึงปัจจุบันในเดือนสิงหาคมนะครับก็อันนี้ก็เป็นในภาพรวมการดูแลโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อยู่ในณขณะนี้นะครับ
นอกจากเรื่องการฉีดวัคซีนซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้ว อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่น่าสนใจก็คือ มียอดผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงไม่หยุด จนเกิดกรณีเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอ นำไปสู่การดูแลรักษาตัวที่บ้าน หรือ Home Isolation เราไปฟังคุณหมออธิบายเรื่องนี้กันเลยค่ะ
อยากจะขอคุณหมอช่วยยืนยันกับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลนะคะว่าจริงๆเวลาเจ็บป่วยโดยเฉพาะเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยอยากจะไปนอนที่โรงพยาบาลอยากจะไปอยู่ใกล้หมอแต่ตอนนี้เรื่องปัญหาเตียงไม่พอก็เลยทำให้เกิดระบบการดูแลรักษาตัวที่บ้านอยากจะให้คุณหมอให้ความมั่นใจแล้วก็อบอุ่นใจกับประชาชนด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วระบบ Home Isolation มีประสิทธิภาพมีศักยภาพอย่างไรในการดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ผมจะยกเป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของ Home Isolation นะครับว่าในผู้ป่วยร้อยคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิบท่านเนี่ยนะครับสามารถดูแล รักษาจนหายนะครับโดยที่ไม่ต้องมาเข้าในโรงพยาบาลเลยเนี่ยแปดสิบคนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นเคสที่
อ๋อ
เคสสีเขียวเคสที่เราให้ยาฟาวิพิราเวียหรือแม้กระทั่งการให้ตัวฟ้าทะลายโจรแล้วก็ติดตามโดยแพทย์แล้วก็พยาบาลเป็นประจำทุกวันเนี่ยสิบสี่วันนะครับใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ คนเนี่ยจากร้อยคนเนี่ยท่านจะหายโดยใช้ Home Isolation ครับเพราะจะเห็นว่ามีอีก
อื ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับก็คือว่าที่จะกลายเป็นเคสสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับซึ่งอันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่เราเห็นชัดอยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีหรือว่าเจ็บโรคหลักนะครับแม้กระทั่งตัวคนท้องหรือว่าคนที่มีน้ำหนักเกินนะฮะใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถ้าเรามีเรื่องของโรงพยาบาลสนามที่คอยรองรับเคสสีเหลืองเนี่ยได้สักประมาณ สิบห้า คนนะครับในใน ยี่สิบ คนเนี่ยนะครับแล้วอีก ห้า คนนั่นเองนะฮะที่มีความต้องการในเรื่องของการใช้ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ห้องความดันลบหรือแม้กระทั่งเครื่องช่วยหายใจต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในร้อยคนเนี่ยแปดสิบ คนท่านจะหายจากการดูแลที่บ้านด้วยตนเองได้แล้วนะครับแล้วก็อีก สิบห้า คนเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลักและอีก ห้า คนเนี่ยต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาจจะต้องมีการการใช้ท่อช่วยหายใจครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราดูกลุ่มตรงนี้นะครับเราจะพบว่าโรงพยาบาลหรือว่าเตียงภายในโรงพยาบาลในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เพียงพอแต่ว่าก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลตรงนี้เนี่ยไปได้ดีทีเดียวนะครับ
ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณหมออีกมากมายนะคะ และที่สำคัญเราจะต้องรวมพลังส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ และจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน ติดตามกันต่อในอาทิตย์หน้ากับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และแน่นอนค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการเป็นประจำเลย เราจะมีเมนูเด็ดอร่อยๆทั่วทุกภาคของประเทศมาฝากท่านผู้ชม เป็นเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์ในเมนูสี่ภาคค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้ ขอนำเสนอเมนูบำรุงสุขภาพ แก้อาการช้ำใน และลดอาการอักเสบได้ ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน นั่นก็คือ แกงคั่วใบบัวบกหมูสามชั้น จากร้านต้นทอง ส่วนประกอบมีดังนี้ พริกแกง หมูสามชั้น ใบบัวบก พริกขี้หนูสวนเขียว น้ำตาลมะพร้าว ใบมะกรูด กะทิ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เริ่มต้นตั้งเตาให้ร้อน จากนั้นใส่หัวกะทิลงไป คนจนกะทิแตกมันไม่จับเป็นก้อน แล้วตามด้วยพริกแกง ผัดจนหอม และใส่หมูสามชั้นลงไปผัด เติมหางกะทิลงไป และผัดต่อจนหมูสุก ปรุงรสความอร่อยด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ใส่พริกขี้หนูสวนเขียว ใบบัวบก เติมหัวกะทิ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอม และคนให้ทุกอย่างเข้ากัน เพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูแกงคั่วใบบัวบกหมูสามชั้น ที่หอม หวานมันแสนอร่อย และมีประโยชน์กับสุขภาพอีกด้วยล่ะค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ